ไปวันนี้วันเสาร์วันนี้วันเสาร์ เราเอาเงินที่เราเหลือค่าขนมมาเนี่ยไปซื้อขนมกันดีกว่าไปซื้อของเล่นกันดีกว่าไปพาไปตลาดเก็บเลยเก็บโทรศัพท์ดูกันทั้งวันเลยเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวไอ้น้องเฌอเบ็ทไหนเก็บเงินได้กี่บาทขอดูหน่อยสิ นะโอ้โห ออมเล็ตมาดูดิ เฮ้ย โอ้ยนี่
หน้าเน็ตเน่า เน่า นี่ ไปเช็ดเสื้อ
เอ้ยแม่อู้ทำไมไม่เก็บอ่ะ เอาเบอร์รี่เน่าออมเล็ตกินเบอร์รี่เน่าออมเล็ต ออมเล็ตน้องมีตังค์ตั้งน่าจะ40-50อ่ะออมเล็ตมีกี่บาท
น่าจะเป็น100
100นะวันนั้นพี่เขาชื่ออะไรอ่ะพี่
เสือ
อะไรจำชื่อได้ไหมแม่อู้ที่เขา donate ให้ออมเล็ตตั้ง140 บาทอ่ะ เลสตูนอะไรไม่รู้อ่ะเพิ่มจำไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษนะมาเอาตังค์มาดิตังค์อยู่ไหนอ่ะมาเดี๋ยวจะไปซื้อขนมโบราณกัน ฮะ
ป๊าป๊า
อะไรนะ แม่อู้เอาตังค์ไว้โรงเรียน
อ้าวแล้วมันไม่หายแล้วลูก
เมื่อเราไว้ใส่ในล็อกเกอร์
อ้าวเหรอ
มีล็อกเกอร์ด้วยเหรอโรงเรียน โอ้โหกับโรงเรียนฝรั่งมีล็อกเกอร์ด้วยไปขึ้นรถเดี๋ยวเราไปของเล่นโบราณกันไปซื้อของเล่นโบราณกัน ไปเดี๋ยวเราเตรียมกรอกน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ตลาด World Market อีกแล้วนะครับเฮ้ยออมเล็ต ใส่กระโปรงอ่ะเนี่ย เฮ้ยเหมือนสาวเลยนะแล้วเสื้อตรงนี้ไปเปื้อนอะไรมาเนี่ยฮะแม่อุ
ไหนอะ
เนี่ยเสื้อตรงนี้เปื้อนมากเลยแม่อุไปพิงอะไรมาเนี่ยโอ้
ไม่รู้ตัวเขาบอกเขาไม่ได้พิง
ไปดำอะไรมาไม่รู้โอ้ยออมเล็ตใส่กระโปรงนะครับนี่นานๆเห็นนี่ ภาพหาดูยากนะออมเล็ตใส่กระโปรงนะครับ ตอนนี้ออมเล็ตกำลังกรอกน้ำ กรอกไปด้วยกินไปด้วยพยายามมากเลยนะ แล้วมันจะเต็มไหมเนี่ย กรอกไปด้วยกินไปด้วยแล้วมันจะเต็มไหมเนี่ยรีบกรอกนะเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อน้ำกินนะครับผมน้องเฌอเบ็ทเอากระเป๋าตังค์น้อยๆของน้องเฌอเบ็ทไปนะครับพี่ออดี้เป็นคนให้มาด้วยนะ
หนูเอาใจน้อยน้อยว่าไปนี้
เอาใส่ไปให้หมดเลยใส่ไปให้หมดเลยเดี๋ยวพ่อเอ็มถือไว้ให้อ่ะใส่ไว้ โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อขนมโบราณกันนะครับเราจะไป World Market กันนะ ออมเล็ต มีเงินแต่อยู่ที่โรงเรียนส่วนน้องเฌอเบ็ทมีเงินเยอะมากไม่รู้กี่บาทนั่งนับอยู่ตั้งนานแล้วยังไม่รู้เลยว่ากี่บาทเนี่ย <laughs> ออมเล็ตช่วยนับให้น้องหน่อยว่ามีกี่บาทแล้วเดี๋ยวพ่อเอ็มจะเอาเงินให้ ขอโทษดีๆ พี่กอดน้องหน่อย กอดน้องหน่อย
หอมแก้มด้วยเฌอเบ็ท
เฌอเบ็ทหอมพี่หน่อย เฌอเบ็ทไม่ค่อยรักพี่ออมเล็ตไม่รู้เป็นไรคนอื่นเขาอยากจะมีพี่ออมเล็ตเป็นเพื่อนมีอยากอยู่กับพี่ออมเล็ตตลอดอ้าวเฌอเบ็ทหอมพี่หน่อยเดี๋ยว อยู่บนรถก็ยังจะทะเลาะกันนะ เอาเร็วหอมน้องหน่อย เฮ้ยเฌอเบ็ทหอมพี่หน่อยเร็วทีเดียว ฮะ ไม่ให้น้องหอมเหรอ น้องไม่หอม เฌอเบ็ทไม่หอมใช่ไหม
เนี่ย
เอาหอมพี่หน่อยเร็ว
ไม่รู้ของทีเดียวพอแล้ว
เฌอเบ็ทไม่รักพี่เลยนะรู้ไหม
ไม่รู้ของคนเดียวพอ
เดี๋ยวเพื่อนจะไม่พาไปซื้อขนมมันนะแค่อยู่บนรถก็ทะเลาะกันนะหอมพี่ดีๆเร็วๆดูท่าไม่พอใจหอมหัวพี่หน่อย หอมออมเล็ตหลบน้องนะ ออมเล็ตก็อีกคนนึง เป็นพี่น้องกันไม่รักกันเนี่ย
ใช่
ดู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 
แล้วน้องไม่รักหนู
แม่แยกกันอยู่ไหม
เอาไปอยู่กับย่าคนหนึ่งอยู่กับโอคนหนึ่ง
โอเค แยกกันอยู่นะไม่ต้องมาอยู่กับพ่อแม่แล้วนะถ้าเป็นอย่างเงี้ย ทำไมไม่รักกันอ่ะเป็นพี่น้องกันนะฮะกับคนอื่นนี่รักเหลือเกิน นั่งจับมือกัน
ฉันไม่ฉันไม่รักกับพี่เฟอร์บี้
นั่งจับมือกันเดี๋ยวนี้เอามือมาวางตรงนี้อย่าเพิ่งเอานั้นดึงเบาะลงมา ดึงเบาะลงมาก่อน เอามือวางบนนั้น จับมือกัน จับมือกันดีๆ จับมือกันดีๆจับอย่างนี้ กลมเกลียวกันอย่างนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้จับผิดจับให้เข้าล็อกกัน
โอ๊ย
อย่าหยิกอย่าหยิกกันสิ เฌอเบ็ทนี่
ไม่เอาลูกเจ็บ
จับมือกันถ้าไปถึงตลาดถ้าปล่อยมือเมื่อไหร่ ถ้าปล่อยมือถ้าถึงตลาดปล่อยมือเมื่อไหร่ก็ไม่ได้ซื้อขนมทั้งคู่โอเคแค่นี้แหละไม่คุยละเรื่อยวางดีๆห้ามปล่อยมือนะถ้าใครปล่อยเมื่อไหร่บอกเลยนะคนนั้นอดซื้อขนมเลยถ้าไม่รักกันน่ะ
ไม่เอา
ถึงแล้วนะใครปล่อยมือกัน
เชเบต
ปล่อยมือเนี่ยไม่ได้ซื้อขนมไม่พาไปซื้อขนมเลยนะ เป็นพี่น้องกันนะรักกันหน่อยเข้าใจไหมทีกับเพื่อนกับฝูงนี่รักเล่นกันโอ้โห พี่น้องนี่ไม่เคยเล่นกันนะทะเลาะกัน ต่อไปจะห้ามจับมือถือดีกว่าเนาะ
ไม่เอา
ให้แบบอยู่ด้วยกันนั่งจ้องหน้ากันเนี่ย
ไม่เอา
น้องจะหอมพี่พี่ไม่ให้หอมพี่จะหอมน้องน้องก็ทำเป็นไม่สนใจ เป็นพี่น้องกันไม่รักกันไม่ได้นะลูก อิจฉากันไปอิจฉากันมาไม่ได้นะต้องรักกันเข้าใจไหม ฮะถ้าไม่รักกันเพื่อนๆเขาก็จะไม่กดไลค์ให้เรานะพอไม่กดไลค์ให้เรามันก็จะไม่มีคนดูด้วยเข้าใจไหม รักกันหน่อย นี่จับมือกันมานานยังเนี่ยออมเล็ต นานยัง เอ้าพูดด้วยก็ไม่พูด เอายังไงกันเนี่ยฮะ นานแล้วค่ะนานแล้วยังออมเล็ต พูดดังๆพูดดังๆออมเล็ต
นานแล้วค่ะ
พูดดังกว่านี้ค่ะ
นานแล้วค่ะ
เดินนะครับบังคับให้เขาจับมือกันตั้งแต่ออกมาจากบ้านนะตอนนี้ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วนะครับเดี๋ยวตอนเรา ไปถึงร้านค้าลงจากรถก็ห้ามปล่อยมือนะรู้ไหมแล้วเราจะเดินไปที่ร้านของเล่นก่อนเลย โอเคไหม
ไม่เอา
ถ้าหลุดมือเมื่อไหร่แม่อุวันนี้คือไม่แวะร้านขนมของเล่นให้เลยนะ โอเคไหมแล้วก็จะออกเงินให้ด้วยคนละเยอะๆเลยแต่ว่า ไม่ต้องออกเงินนะตังเฌอเบ็ทอะป๊าไม่ต้องใช้เข้าใจไหมเก็บไว้เดี๋ยวป๊าจะคอยถ่ายไว้ตลอดนะห้ามแกะมือกันนะเข้าใจไหมคะ ไปร้านขนมนะถ้าหลุดมือเมื่อไหร่คือจบโอเคนะ ตามนี้นะ เฌอเบ็ทรู้เรื่องไหม ออมเล็ตรู้เรื่องไหมคะ พูดดีๆค่ะ ถึงตลาด World Market แล้วนะครับมาดูว่าเขายังจับมือกันอยู่หรือเปล่านะครับ นี่นะครับเป็นการจับมือที่แบบไม่เต็มใจนะครับ คนหนึ่งก็มองทางหนึ่งคนหนึ่งก็นั่งแบบหมดอะไรตายอยากครับแต่ต้องจับมือกันเพราะว่าโดนพ่อเอ็มบังคับนะครับผม นี่เห็นไหม จับไว้นะปล่อยเมื่อไหร่อดทันทีก็วนจนได้ที่จอดรถนะครับเดี๋ยวจะรับ เด็กๆลงมาจากรถนะ โอ้โหแกล้งหลับแกล้งหลับ ห้ามปล่อยมือนะห้ามปล่อยมือนะปล่อยมือแล้วอดเลยนะ ใส่รองเท้าน้องเฌอเบ็ทปล่อยมือหลุดเลยนะปล่อยมือนี่อดเงินเลยนะ ใส่รองเท้าแล้วลงมาทางนี้ออมเล็ต มาค่อยๆลงมา มา เร็วเร็วลงมาระวังมือหลุดนะ ไม่ต้องมาแกล้งหลับ มาเร็ว ค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลงค่ะ มาห้ามปล่อยมือนะ แล้วก็เดี๋ยวใส่แมสให้กันไปใส่แมสให้กันนะแม่อุ ให้เขาใส่แมสให้กันก่อน
ใส่แมสให้กันลูกพ่อเอ็มบอกว่าให้ใส่แมสให้กัน ออมเล็ตใส่ตัวเองใส่แล้วนะออมเล็ตใส่ให้น้องก่อนเร็ว
เอาเลยใส่ให้แต่ตัวเองนะครับอย่าปล่อยมือนะปล่อยมือโดนเลยนะเอามาแล้ว
เอ็มน้ำ ออมเล็ตใส่ให้น้อง ใส่น้องหน่อยค่ะลูก
มือมีมือนี่
ต้องจับมือเนี่ยนะพ่อเอ็ม
ห้ามปล่อยเลยนะปล่อยเมื่อไหร่อดเลยนะแล้วเดี๋ยวเราเดินไปร้านขนมโบราณกัน ปล่อยยังปล่อยมือยัง ปล่อยมือหรือเปล่า
น่าสงสารจังเลย
ออมเล็ตเฌอเบ็ทเอาหน้าหนีเฌอเบ็ทก็ไม่ได้ไปไหนนะอยู่อย่างนี้นะ
ตั้งใจลูกตั้งใจ เอาน้องตายใจไม่ออกแล้ว แม่อูช่วยแล้วกันนะ
ออมเล็ตก็ทำแบบไม่เต็มใจน้องก็ไม่เต็มใจให้ทำนะก็ยังไม่รักกันนะก็จับมือกันไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้นะไปแม่โอ้เดี๋ยวเราไป ของเล่นโบราณกันนะครับผม ไป ให้จับมือกันตลอดนะถ้าไม่รักกันก็ต้องโดนแบบนี้แหละ <laughs> ต้องเจอแบบนี้ จะให้เขาจับตลอดเลยนะห้ามปล่อยมือเดี๋ยวเพิ่มจะถ่ายเป็นวิดีโอ timelapse ให้นะครับผม อยากกินอันนี้เขาอยากกินอันนี้อยากกินอันนี้ ใส่ซอสมะเขือเทศกินเลยก็ได้ครับนะ ไหนปล่อยมือกันยังไปไปไปเดินต่อ ตอนนี้ก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับผมปล่อยมือได้เอาตะกร้าคนละอันจับกันมานานมากไหม นานมากเลยนะครับ เอาเลือก ไม่มีความรักกันเลยนะพ่อเอ็มก็เลยต้องทำเนี้ยนะครับให้เขาแบบรักกันมาก ถ้าเขาไม่รักกันเนี่ย พ่อเอ็มคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะเครียดนะครับผม อยากเอาอะไรหยิบเลย อ๋ออยากเอาอะไรหยิบเลยลูก เต็มที่เลยเอาให้เต็มที่เลยนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มก็ต้องตัดไว้แค่นี้นะได้อยากเอาอะไรเอาเลยถ้ารักกันอ่ะให้ทุกอย่าง ก็อยากให้เขารักกันนะครับเพราะว่าเป็นพี่น้องกันก็ต้องทะเลาะกันเป็นปกติแต่ก็พยายามจะอยากให้เขารักกันก็เลยทำแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ตามใจอะไรนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Omelet Kids Club และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราตลอดไปด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย